นี่นะครับพร้อมแล้วก็จะผ่าแปรรูปไม้เหรียงนะครับเป็นไม้กระดานหน้าหก หนึ่งหกนะฮะใช้ปูพื้นนะครับผม เหลือจากปูพื้นก็จะทำเป็นไม้กระดานกั้นนะครับเพราะว่าไม้เยอะมากนะครับไม้ต้นใหญ่ ยังมีไม้กระท้อนไม้ขนุนอีกนะฮะ ไม้เหรียงนี่เยอะมากนะ ซื้อในราคา สามพัน บาทนะครับเหรียงหนึ่งต้นกระท้อนหนึ่งต้นไม้ขนุนสามต้นนะครับ สามพัน บาท นะครับ ไม้เปล่านี่ให้ฟรีนะครับ